ได้หรือเปล่าพี่คิดว่าเราสามารถส่งได้หลากหลาย เพราะว่าศิลปากรเขาเปิด open ให้ สิบ งาน เราอาจจะมีงานสีน้ำ Copic D-line แต่ในรูปแบบของการส่งศิลปากรพยายามย้ำว่าให้มาในรูปแบบของการออกแบบเลยดีกว่าการนั่งเขียนภาพเหมือนทั่วๆไป สำหรับรอบ ที แคส ศูนย์หนึ่ง Portfolio ของสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาลัยศิลปากรเนี่ยได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือกำหนดการส่งวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานี้ เรามาโฟกัสกันที่ตัวสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตเนี่ยรับ ห้าสิบห้า คนในรอบแรก ซึ่งถือว่าเยอะมากที่สุดในประวัติการเลยที่เคยทำมา ทีนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและการให้ความสำคัญของรอบ portfolio เป็นอย่างมากของในแต่ละมหาลัยเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นรอบที่มันได้คุณภาพอย่างแท้จริงเนาะไม่ใช่รอบอื่นไม่ได้คุณภาพ แต่ว่ารอบนี้ก็คือเขาได้คัดฝีมือคัดอะไรในผลงานหรืออะไรในแบบที่มหาลัยต้องการจริงๆเนาะโอเค คราวนี้เนี่ยคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่จบการศึกษาแล้วก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนที่กำลังศึกษาอยู่ก็ได้ สายการเรียนอะไรก็ได้ ที่มีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ เป็นพอ คุณจะจบ เอ เอฟ เอส มาก็เอาเกรดมาเทียบแล้วก็ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ อยู่จะเป็น gap year ก็ได้จะเป็นเด็กซิ่วก็ได้ คราวนี้มาสู่ตัว portfolio มหาลัยศิลปากรเนี่ยเป็นมหาลัยที่มีประวัติอันยาวนานเนาะแล้วก็มีความโดดเด่นไม่แพ้มหาลัยอื่นๆ มีความเป็นไทยสูง มีความเป็นสถาปัตยกรรมไทยสูง เพราะว่าหลายๆ ตัวต้นหลาย ๆ อาจารย์หลาย ๆ คนเนี่ยเขามีรากหรือพื้นฐานมาจากสถาปัตยกรรมไทยทั้งนั้นโดยเฉพาะอาจารย์อู่ละพานนท์หรือพระพรหมพิจิตรเนาะคราวนี้เนี่ยแฟ้มผลงาน portfolio เขาต้องการจำนวน สิบ หน้าในกระดาษขนาด เอ สี่ ไม่รวมปกคำนำสารบัญคราวนี้เนี่ยจัดเป็นรูปเล่มแบบใดก็ได้เนาะคราวนี้แฟ้มผลงานพอเปิดมาปุ๊บมันจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างเขาบอกว่าเขาต้องการสำเนาสำเนาในที่นี้ก็หมายถึง copy เขาต้องการหนึ่งเลยก็คือเขาต้องการในในตัวนั้นเขาจะเขียนว่าผลงานลายเส้นที่แสดงความเข้าใจพื้นที่และรูปทรงสามมิติก็คือเราเข้าใจในการวางผังไหมเราเข้าใจในการออกแบบอะไรต่างๆแล้วขึ้นเราสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เราคิดออกมาในรูปแบบของรูปด้านหรือ elevation หรือตัวแปลนทั้งแปลนภายนอกแปลนโครงสร้างหลังคาและแปลนภายในได้ไหมและสำเนาผลงานด้านการออกแบบก็คือเขาไม่ได้จำกัดว่ามันอาจจะเป็น sketch design ว่าเราเคยทำผลงานเกี่ยวกับบ้านต่างๆบ้านสี่ฤดูบ้านหมาบ้านอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ไหมมันมีอีกชุดหนึ่งก็คือหรือว่า ใครที่เคยประกวดแบบระดับประเทศ จริงๆ ไม่ต้องระดับประเทศหรอก ตามแบรนด์ต่างๆ อย่างเช่น เอส ซี จี หรือว่าพวกแบรนด์อย่างอาสาสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยออกมาเนี่ยเราได้เราได้เคยประกวดตรงนี้ไหม และก็เขามีด้วยว่าถ้าเกิดไม่เคยปุ๊บ ถ้าอยากจะทำเขามีโจทย์ให้ด้วย ตัวศิลปากรใช้คำว่าหรือ หรือนี่หมายถึงว่ามีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่พี่คิดว่าถ้าใครที่อยากจะเข้าศิลปากรจริง ๆ มีไว้หน่อยก็ดีเนาะเขาให้โจทย์มาว่าบ้านของฉันคือหนึ่งเดียวที่ประกอบขึ้นจากพื้นที่หลากหลาย ก็คือเขาอยากได้การโชว์ assembly ก็คือการโชว์พื้นที่การโชว์อะไรต่างๆ การแยกจำแนกออกเป็นชั้น การมี process design ที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เราคิดคิดยังไงมากกว่าการจะมีเป็น perspective เพราะว่ามันจะติดติวทั่วไปมันจะซ้ำกับตัว PAT สี่เขาก็อยากได้ skill ที่มันแตกต่างออกไป คราวนี้ส่งเนี่ยไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาของจุฬาวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาศิลปากรนี่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา แล้วลาดกระบังเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า ธันวา เขาจะคัดผลงานแล้วก็สอบสัมภาษณ์เนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาใช้เวลาสอบสัมภาษณ์ถึง สอง วัน ในเวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีณศิลปากรวังท่าพระการสัมภาษณ์เนี่ยเพื่อที่จะรู้ด้วยว่ามันมีการ test เพื่อที่จะ verification ผลงานว่าผลงานนั้นอ่ะมันเป็นผลงานของเราจริง ๆ หรือเปล่า โอเค แล้วเขาก็จะนั่งสัมภาษณ์หรือนั่งอะไร แล้วก็อย่าลืมเอาผลงานตัวจริงเนี่ยไปในวันที่สัมภาษณ์ด้วย แล้วก็จัดส่งทางเอกสาร อันนี้ก็เป็นของตัวสอทอหลายคนถามว่าสามารถส่งงานสไตล์ไหนได้หรือเปล่า พี่คิดว่าเราสามารถส่งได้หลากหลาย เพราะว่าศิลปากรเขาเปิด open ให้ สิบ งาน เราอาจจะมีงานสีน้ำ Copic D-line แต่ในรูปแบบของการส่งศิลปากรพยายามย้ำว่าให้มาในรูปแบบของการออกแบบเลย ดีกว่าการนั่งเขียนภาพเหมือนทั่ว ๆ ไป การเขียนภาพเหมือนทั่วๆไปจะเสริมเข้าไปเป็น skill สักใบ สอง ใบก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรโอเค แต่เขาอยากรู้วิธีการหรือกระบวนการคิดที่เป็นฝีมือออกมา มากกว่าการนั่งเอา drawing วาด drawing ธรรมดาเข้าไป และนี่คือศิลปากร ถ้าใครอยากส่งศิลปากรคำถามคือแนวความคิดของทุกอย่างของศิลปากรเนี่ยเราอาจจะต้องสร้างให้มันมีระบบของความเป็นไทย ความมีเอกลักษณ์ในเป็นสไตล์ของเขา เพราะมหาลัยศิลปากรเนี่ยเป็นมหาลัยที่เรารู้กันอยู่ว่ามันมีรากเหง้าแล้วมันมีอาจารย์ต่างๆเนี่ยเขาชอบในความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ลองเป็นโจทย์ที่ดีไซน์ดู เผื่อว่าเราจะถ้าเราอยากเข้าศิลปากรจริงๆ สไตล์ของเรามันเหมาะกับศิลปากรจริง ลองเล่นสไตล์เหล่านี้ดู บางทีอาจารย์ก็อาจจะชอบ portfolio คือการสร้างสิ่งที่มันเป็นตัวเราเองจริง ๆ เราอย่าไปเอา port คนอื่น เราอย่าไปก๊อปงานอะไร สร้างสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ อันนี้คือสำคัญที่สุด ขอให้น้องโชคดีครับกับศิลปากร